สวัสดีครับ ตอนนี้เพจเสที่ดินสุพรรณผ่อนได้นะครับ เราก็อยู่ที่แปลงปัญญาการนะครับ แปลงปัญญาการอยู่ที่ตำบลทะเลบกนะฮะ ดอนเจดีย์นะฮะใกล้ๆโรงเรียนฝากหลวงนะครับ อยู่ระหว่างเส้น ที่จะไป สระกระโจมนะฮะ อยู่เส้นทางหลวงดอนเจดีย์สระกระโจมนะครับ อยู่ใกล้ๆวัดใกล้ๆโรงเรียนสระกระโจมนะฮะ ใกล้ๆตำบลทะเลบกนะฮะ ครับแปลงปัญญาการหนึ่งไร่นะครับ มีทั้งสดและผ่อนนะครับ โครงการนี้มีรั้วนะครับ มีสระน้ำนะครับประปาไฟฟ้าให้นะครับ มีร่องน้ำการเกษตรนะครับ มีประตูให้นะครับ ประตูช่างก็กำลังเริ่มทำแล้วนะฮะ ครับเนี่ยหินทรายนะฮะ ครับนี่ก็ประตูนะฮะ ทำให้เรียบร้อยนะครับ แข็งแรงมั่นคงครับ ดูเสานะครับเริ่มเลยนะฮะ ครับเสาประตูนะครับ มีทั้งสดและผ่อนนะครับ วันนี้จะมานำเสนอแปลงผ่อนนะครับ หนึ่งไร่นะฮะ มีสระน้ำให้หลังแปลงนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ อ่า ร่องน้ำการเกษตรนะฮะ เดี๋ยวมาถ่ายข้างในหน่อยนะครับ นี่ร่องน้ำการเกษตรนะครับ ที่เราถ่ายให้นะครับ ที่เราขุดไว้ให้นะครับ ตอนนี้หน้าฝนนะครับหญ้าเขาจะเยอะหน่อยนะครับ ครับบรรยากาศดีนะครับ เงียบสงบนะครับ เหมาะแก่การทำเกษตรยามเกษียณนะครับ หนึ่งไร่นะครับ มีสระน้ำนะครับร่องน้ำการเกษตรข้างหน้านี่ถมแล้วนะฮะเนี่ยด้านหน้าที่ผมเดินนี่คือถมหมดแล้วนะฮะ เสมอกับถนนในแปลงนะฮะเสมอกับถนนในแปลงนะครับ แปลงผ่อนนี้มีรั้วมีประตูมีสระน้ำนะครับ มีร่องน้ำการเกษตรให้หมดเลยนะครับ อยู่ระหว่างเส้น ดอนอ่าโทษทีฮะ ดอนเจดีย์สระกระโจมนะฮะทางหลวง ชนบทดอนเจดีย์สระกระโจมนะครับ แปลงนี้ตอนนี้มีโปรให้นะครับ เฉพาะแปลงผ่อนนะครับ ฝั่ง เฟสสามนะครับ ก็คือ ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ จ่ายงวดแรก เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ทำสัญญาเข้าใช้ที่ดินได้เลยนะครับ ตอนนี้มีว่างอยู่ประมาณห้าล็อกนะครับ แปลงผ่อนฝั่งนี้นะครับ เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด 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 เก้า สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะครับ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ส่วนเฟซส่วนตัวก็ ธนวัฒน์จันทร์กลิ่นนะครับ เพจก็เพจเสที่ดินสุพรรณผ่อนได้นะครับ นี่ฮะประตูทำให้ทุกหลังนะครับ เริ่มทำแล้วนะฮะประตู ครับส่วนไฟฟ้านะครับ รอการไฟฟ้ามาดำเนินการครับ เฟซส่วนตัวธนวัฒน์จันทร์กลิ่นครับ ครับผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ โปร แล้วก็ในส่วนของ อ่า ในส่วนของ ที่ไม่ได้จัดโปรก็คือผ่อน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ เก้าสิบเก้า งวด โปรก็คือ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า งวดนะครับ ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ครับ สวัสดีครับผม